สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jdoratube นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าคอมเมนต์ของแฟนบอลนะครับ เกี่ยวกับการย้ายเข้ามาของดังวันลัมนะครับ อดีตผู้รักษาประตูทีมเมืองทองยูไนเต็ดและปัจจุบันยังเป็นผู้รักษาประตูทีมชาติเวียดนามด้วยนะครับ หลายคนก็คงให้ความสนใจเกี่ยวกับข่าวนี้ รวมทั้งตัวผมเองก็เช่นกัน เพราะว่าผมก็เคยทำงานทั้งในเจลีกและไทยลีกมาอย่างยาวนานนะฮะ วันนี้เนี่ยผมหยิบคอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลเซเรโซโอซาก้านะครับในเว็บบอร์ดภาษาญี่ปุ่นนะฮะ มาแปลให้เพื่อนๆฟัง โดยหยิบคอมเมนต์นะครับมามากกว่า 10 คอมเมนต์นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่น่าสนใจนะฮะ โอเค เรามาเริ่มกันตั้งแต่คอมเมนต์แรกเลยนะครับคอมเมนต์แรกเนี่ย เขาบอกว่าเมืองทองเนี่ย นะครับไม่ยอมรับในการย้ายตัวครั้งนี้ และยืนยันว่ามันเป็นการย้ายออกจากทีมที่ผิดกฎหมายนะครับหรือไม่ถูกต้องเนี่ยนะฮะ อีกทั้งเนี่ยใบโอนย้ายในครั้งนี้เนี่ยฟีฟ่าก็ออกให้เป็นการชั่วคราวนะครับในกรณีที่มันเกิดข้อพิพาทขึ้นมาจริงๆเนี่ย ฟีฟ่าเนี่ยก็ได้ยินว่าฟีฟ่าเนี่ยคุ้มครองการย้ายตัวชั่วคราวนะครับเพื่อให้นักเตะเนี่ยได้มีทีมเล่นก่อนนะครับ แต่จะว่าไปแล้วการย้ายตัวในครั้งนี้เนี่ยมันเปรียบเหมือนเพียงแค่การย้ายตัวเพียงชั่วคราว ดูเหมือนว่ายังจะต้องต่อสู้กันในเรื่องของข้อพิพาทต่อจากนี้อีกมาดูคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ผมได้ดูฟอร์มการเล่นรวมของดังวาลันแล้ว คือถ้าจะตัดสินแค่ super save อย่างเดียวเนี่ยคงพูดได้ยากถึงเขาจะมี super save ที่ดีหลายๆครั้งนะครับ แต่ว่าเนี่ยเราจะต้องมาดูพิจารณาในหลายเรื่องนะครับในการเล่นเป็นโกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการรับบอลไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของการยืนตำแหน่งของการขึ้นเบียดปะทะนะครับการวางบอลที่แม่นยำรวมไปถึงการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกที่เร็วนะฮะว่าโกคนนี้เนี่ยมี ความสามารถเนี่ยอยู่ที่ระดับไหน ดังวาลามีรูปร่างที่ดีเหมือนชาวยุโรปนะฮะอีกทั้งเนี่ยยังสามารถใช้เขาได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องโควต้าด้วยหากทุกอย่างมาลงตัวเนี่ยก็ถือเป็นการเสริมตัวที่ดีมากๆเลยทีเดียวครับ มาดูกันที่คอมเมนต์ที่3ของหน้านี้กันต่อนะครับเขาบอกว่าขอบคุณมากครับที่อัพคลิปรวมการเล่นของดังวาลัมขึ้นมาเฮ้ยเจ้านี่มันเก่งทีเดียวเลยนี่ว่าเอาเบอร์หนึ่งไปเลยดีกว่าไหมท่านประธาน มาดูกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของหน้านี้นะครับเขาบอกว่า ดังวันลัมเข้ามาเนี่ย ดีเลยเป็นทำให้ตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยมีตัวเลือกที่หลากหลายมากขึ้น อีกทั้งยังเป็นทีมชาติเวียดนามด้วย พวกเราก็คงต้องตั้งความหวังกับเขาไว้ก่อน ต่อไปมาดูที่คอมเมนต์ที่ 5 นะครับ คอมเมนต์ที่ 5 เนี่ยบอกว่าประเทศเวียดนามเนี่ยถือเป็นประเทศที่มีจำนวนผู้ชมที่คลั่งไคล้ในกีฬาฟุตบอลเนี่ยเป็นอย่างมากนะครับ เรียกว่าทั้งประเทศเนี่ยชื่นชอบกีฬาฟุตบอลมากๆ โดยเฉพาะนักกีฬาทีมชาติเนี่ยค่อนข้างจะได้รับการดูแลและได้รับการตอบรับจากแฟนๆเนี่ยระดับ VIP เลยทีเดียวนะครับ หากดังวานลัมเนี่ย เขาสามารถโชว์ผลงานที่ดีในการแข่งขัน ACL หรือ AFC Champions League เนี่ยนะครับ เพื่อนเวียดนามของฉันบอกว่าเสื้อของดังวานลามเนี่ยอย่างต่ำเนี่ยน่าจะขายได้เกิน 1 ล้านตัวแน่นอน ถึงจะฟังดูเว่อร์ๆไปนิด แต่หากมันเป็นจริงยอดจำหน่ายเสื้ออันดับหนึ่งของทีมเนี่ยคงไม่พ้นเขาจริงๆ มาดูคอมเมนต์ที่ 6 นะครับ ตื่นเต้นจังที่จะได้นักเตะอย่างดังวันลามเข้ามา สมัยก่อนเนี่ยเคยไปเที่ยวที่เวียดนามและเคยขึ้นรถบัสในช่วงกลางคืนเนี่ยไปผ่านร้านค้าเล็กๆตามซอกซอยถนนนะฮะ ก็ได้เห็นว่ามีผู้คนเนี่ยมามุงตัวกันดูโทรทัศน์ มาดูเกมการแข่งขันฟุตบอลทำให้เห็นเลยว่าฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมากๆในประเทศเวียดนาม ฉันหวังว่าเขาจะโชว์ฟอร์มให้กับทีมเราได้เป็นอย่างดี มาดูคอมเมนต์ที่ 7 นะครับ เฮ้ย ดังวันลามเนี่ยคือโกลูกครึ่งรัสเซียที่โชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นในการแข่งขันเอเชียคัพหรอ หรือว่าโกเดิมอย่างคิมจินเฮียนจะออกจากทีม แต่ถ้าคิมจินเฮียนยังได้ลงจากนี้ต่อไปเนี่ย ถ้าดังวันลามเข้ามาแล้วเป็นแค่ตัวสำรองเนี่ย ก็ยังแอบเสียดายฝีมือของเขาอยู่นะ มาดูคอมเมนต์ที่ 8 นะครับ ยันม่าให้ความสำคัญในตลาดประเทศเวียดนามเป็นอย่างมากนะฮะ ถึงขนาดเป็นสปอนเซอร์ทีมชาติเวียดนามเลย ดังนั้นทางยันม่าเขาคงอยากได้ตัวนักเตะจากเวียดนามแหละ คอมเมนต์ที่ 9 นะครับ ถึงจะบอกว่าเป็นทีมชาติเวียดนามก็ตามที แต่ดูจากรูปร่างแล้วนี่มันคนรัสเซียชัดๆมาดูคอมเมนต์ที่ 10 นะครับ ดังวันลามแม่งโคตรหล่อเลย คอมเมนต์ที่ 11 นะฮะ ถ้าดูจากรูปร่างแล้วเนี่ย มันไม่ใช่คนเวียดนามนะ มันคือคนรัสเซียมากกว่า ในเกมเปิดการแข่งขันเนี่ย จะเป็นมัตสึลงหรือเปล่านะ แล้วดังวาลัมเนี่ยจะได้เข้าประเทศเมื่อไหร่กัน คอมเมนต์ที่ 12 นะครับ ดังวาลัมมาทีมเราเหรอเนี่ย เฮ้ย ถ้าไหนๆมาแล้วเนี่ย ก็สู้ๆนะ มาดูคอมเมนต์ที่ 13 ครับ คอมเมนต์สุดท้าย นี่มันโยชิคัตสึคาวากุชิของทีมชาติเวียดนามชัดๆ เล่นได้อย่างทุ่มเทและมีการตอบสนองต่อลูกฟุตบอลที่รวดเร็วมากก็จำภาษาญี่ปุ่นพื้นฐานได้อย่างดี และทีมเราสามารถโค้ชเขาได้อย่างเต็มที่ ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่น่าจะแข็งแกร่งมากทีเดียว โอเคครับ มาถึงตรงนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลเซเรโซโอซาก้าชาวญี่ปุ่นครับ ที่มีต่อการย้ายเข้ามาของดังวันลัมในฤดูกาลนี้นะครับ ผมก็หยิบมาแปลและนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆครับ ใครมีข้อสงสัยมีคำถามใดๆก็สามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับที่ฟัง Jdoratube ครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ